อัปเดตการเปิดตัวพร้อมราคาพรีเซลของ GAC AION UT กับสเปคบางอย่างที่อาจจะผิดคาดเล็กน้อย สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตการเปิดตัวพร้อมราคาพรีเซลของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กอย่าง GAC AION UT นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการเผยสเปคจากสื่อคร่าวๆว่า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ แต่เมื่อมีการเผยสเปคอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ พบว่า GAC AION UT มากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุด 100 กิโลวัตต์หรือ 134 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 44 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งได้ไกลที่ 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ซึ่งก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่บางคนหวังเอาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสำหรับ GAC AION UT ก็พอที่จะจัดตำแหน่งให้สามารถแข่งขันได้กับเจ้าตัว byd Dolphin Ora Good Cat หรือรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กรุ่นอื่นๆ ได้อยู่นะครับ ซึ่งทาง GAC AION นะครับทำตลาดด้วยราคาพรีเซลที่ถูกกว่า byd Dolphin อยู่ราวๆ 10,000 หยวน โดยมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 89,800 หยวนนะครับ ไปจนถึง 109,800 หยวนตามรุ่นย่อย ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะราวๆ 420,000 บาท ไปจนถึง 510,000 บาทบวกลบนะครับ และดูเหมือนว่าจะมีเพียงรุ่นท็อปเท่านั้นที่มีระบบช่วยเหลือขับขี่อัจฉริยะ L2 ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าหากรุ่นนี้เข้าไทยนะครับ จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า เพราะว่าเงื่อนไขมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า EV 3.5 หากรถยนต์ไฟฟ้ามีความจุแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ จะได้รับเงินอุดหนุนอยู่ที่ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อคัน แต่ว่าถ้ามีความจุแบตเตอรี่ตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป จะได้รับเงินอุดหนุนอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อคัน ส่วนไฮไลท์สำคัญอื่น ๆ ของ GAC AION UT นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างและความปลอดภัย ทาง GAC AION นะครับ ได้เคลมว่า aion UT รุ่นนี้มีมาตรฐานความปลอดภัยเกินกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรม ด้วยโครงสร้างตัวถังนิรภัยระดับ 5 ดาว Sino European เทียบเท่ากับ Volvo EX30 ซึ่งใช้วัสดุที่เป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงสูงถึง 71%โครงสร้างในส่วนของด้านข้างนะครับ ที่เป็นชุดกรอบประตู จะเป็นการขึ้นรูปด้วยความร้อนเป็นชิ้นเดียวนะครับ แบบเดียวกับ Tesla Cybertruck และเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้ถุงลมนิรภัยต้องทำงานสำหรับ GAC AION UT ใช้เวลา 30 มิลลิวินาทีนะครับในการกางถุงลมนิรภัย ซึ่งแตกต่างจากรถยนต์รุ่นอื่นที่ใช้เวลาราวๆ 45 มิลลิวินาที ซึ่งทาง GAC AION UT นะครับจะมีเรดาร์ติดตั้งอยู่ที่หน้ารถ รวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็ว และกล้องหน้า ซึ่งเมื่ออุปกรณ์เหล่านี้นะครับทำงานพร้อมกัน จะสามารถประเมินสภาพรถได้ล่วงหน้า ส่วนแบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน aion ut นะครับก็จะเป็นแบบแบตเตอรี่ magazine 2.0 ซึ่งมีการ present โชว์เลยนะครับว่าเมื่อทำการบิดแบตเตอรี่ให้เสียรูปนะครับยังไม่เกิดอาการติดไฟหรือว่าลุกไหม้ ส่วนอีกประเด็นที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของแท่นวางทิชชู่แล้วก็ที่ห้อยถุงแกงนะครับที่อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดอารมณ์ ในส่วนนี้เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งดูจาก VTR แล้วมันก็คือแท่นวางของนะครับแต่ว่าเขาเอามาวางทิชชู่นะครับก็เลยบอกว่าเป็นที่วางทิชชู่ ส่วนที่ห้อยถุงแกงนะครับเขาเอาไว้ห้อยถุงกระดาษ ซึ่งในส่วนนี้นะครับหลายๆคนแล้วแต่จะห้อยอะไรก็ไม่ผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้อยถุงชานมไข่มุก หรือว่าห้อยสายสมาร์ทโฟน หรือห้อยกระเป๋า เพราะคิดว่าตะขอเหล่านี้นะครับน่าจะรับน้ำหนักได้ โดยไม่เกิดความเสียหาย แต่ถ้าไปห้อยกับรถแบรนด์เดนซ่านะครับก็น่าจะบังลำโพงนะครับได้ยินไม่ชัดนิดนึง และในส่วนของแท่นวางของหลังจอกลางนะครับก็เช่นเดียวกันจะวางอะไรก็ได้ ที่เราอยากจะวาง ซึ่งภาพรวมการออกแบบภายในของ GAC AION UT จะเน้นความเป็น Comfort Zone ที่ให้ความสบายใจแก่ผู้โดยสารเมื่อเข้ามาในรถ แต่ยังมีการตกแต่งกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นผิวสัมผัสจาก material ต่างๆ ที่ใช้ตกแต่งห้องโดยสาร การออกแบบมุมหรือว่า shape ต่างๆนะครับภายในห้องโดยสารให้มีความโค้งมน โดยเน้นความปราณีต เติมกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับในส่วนของคอนโซลกลางด้านหน้า ใต้ช่องแอร์จะมีการติดตั้งช่องเก็บของที่มีความเป็นส่วนตัว รวมถึงรุ่นนี้นะครับก็ยังให้เก๊ะหน้าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีการออกแบบตัวเก๊ะหน้าให้มีความเว้าเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ติดกับช่วงต้นขาหรือว่าหัวเข่าของเรา ซึ่งในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็ยังมีการติดตั้ง Wireless Charger รวมถึงที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง ช่องเก็บของพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ซึ่งช่องแอร์นะครับก็จะมีการติดตั้งไฟ Ambient ที่เรียกว่า Magic Cube เป็นอีกหนึ่งกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับจากทาง GAC AION สำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ยังมีที่ว่างในส่วนของ Headroom และ Legroom สำหรับผู้ใหญ่ แม้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็ก ซึ่งหลังเบาะของผู้โดยสารตอนหน้านะครับมีการออกแบบตัดเย็บให้มีช่องใส่ของพิเศษเพื่อเราต้องการใส่โทรศัพท์มือถือ ซึ่งออกแบบช่องเก็บของนะครับให้เป็น layer 2ชั้น รวมถึงที่พักแขนที่ประตูนะครับก็สามารถใส่ของได้ด้วยเช่นกัน และด้วยระยะฐานล้อที่ 2,750 มิลลิเมตรทำให้ห้องโดยสารของ GAC AION UT มีความกว้างขวางเป็นพิเศษ ซึ่งพื้นที่ของ Legroom ด้านหลังนะครับให้มาถึง 905 มิลลิเมตรเลยทีเดียว และความกว้างของห้องโดยสารที่ 1,330 มิลลิเมตรนะครับ ทาง GAC AION ก็ยังโชว์ว่า นั่งด้านหลัง 3 คนก็ยังพอไหว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับให้มาถึง 440 ลิตร และการพับเบาะในส่วนท้ายนะครับของ GAC AION UT สามารถเก็บสัมภาระได้ถึง 1,600 ลิตร สำหรับระบบความบันเทิงของ GAC AION UT นะครับ ก็จะมากับหน้าจอขนาด 14.6 นิ้ว ซึ่งแยกกับจอมาตรวัดขนาด 8.8 นิ้วนะครับ โดยใช้ระบบปฏิบัติการ GAC Edigo 5.0 ส่วนการออกแบบดีไซน์ภายนอกของ GAC AION UT นะครับ จะเป็นแฮชแบ็กขนาดเล็กหน้าตาดุดันแบบดิจิตอล ชุดไฟ LED พร้อมไฟ DRL คล้ายทรงตาดุ พร้อมไฟตัดหมอกทรงสี่เหลี่ยม 4 จุด และช่องดักอากาศขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้า ส่วนด้านข้างนะครับก็มีการออกแบบให้ดูเรียบเพื่อลดแรงต้านอากาศ พร้อมออกแบบมือจับประตูแบบซ่อน ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้าย LED รูปตัว C พร้อมติดตั้งสปอยเลอร์ที่หลังคา และที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ซึ่งในส่วนของหน้ารถและท้ายรถนะครับก็มีการคาดโลโก้ aion โดยมิติตัวถังของ GAC AION UT นะครับจะมีขนาดความยาว 4,270 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,575 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร จับคู่กับล้อขนาด 16 และ 17 นิ้วตามรุ่นย่อย ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ GAC AION UT นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิป โดยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 100 กิโลวัตต์ หรือ 134 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 44 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งที่ 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และรองรับการชาร์จเร็วนะครับจาก 30-80% ใน 24 นาที ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งกับทาง Ora Good Cat นะครับ แล้วก็ byd Dolphin หรือรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กรุ่นอื่นๆ ได้อยู่นะครับ และก็ถือว่า GAC AION UT รุ่นนี้นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองเช่นเดียวกัน คาดว่าหากมาไทยนะครับ ราคาก็น่าจะไม่ข้าม 500,000 กลาง เนื่องจากตอนนี้นะครับ byd Dolphin ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กที่ครองตลาดเมืองไทยอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ราคา 500,000 กลางๆ เช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา Neo Tech Thailand.